สวัสดีพี่ๆนานาและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะแนวทางนะครับแอร์มิตซูนะครับมิสเตอร์สลิมนะครับ นี่ครับ อาการก็ไฟกระพริบนะครับที่ LED นะครับ ถ้าแอร์ท่านไหนนะครับ
ปิดแล้วเปิด
เวลาเราเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการกระพริบนะครับ แสดงว่า แอร์ตัวนั้นต้องมีตัวเสียสักหนึ่งตัวนะครับ มันจะแยกกันนะครับ ถ้า เปิดขึ้นมาแป๊บ แล้วก็กระพริบเลยนี่นะครับ ส่วนมากจะเป็นตัวข้างในนะครับ แต่ถ้า กระพริบเปิดขึ้นมาได้ประมาณสัก 10 นาที 15 นาทีแล้วค่อยกระพริบนะครับ ส่วนมากจะเสียอยู่ที่ตัวบอร์ดข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูนะครับว่ามันกระพริบยังไงนะครับ ดูกันที่ชัดๆเลยนะครับ
นั่นแหละลงเลย
มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปิดแอร์นะครับ
น่าจะพัดลม
เดี๋ยวรอบานสวิงให้พับเก็บเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เริ่มเปิดแอร์แล้วก็มานับกันเลยครับว่าตัวแอร์ตัวนี้ครับ มันกระพริบกี่ครั้งนะครับ ปิดแล้วนะครับ
เปิดเลย
เปิดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับ แล้วก็เว้นไว้นะครับ แล้วก็เริ่มกระพริบใหม่นะครับ อันนี้ก็ตัวนี้นะครับกระพริบ14 ครั้งนะครับ ถ้ากระพริบถ้าการแบบนี้นะครับ ก็ เทอร์มิเตอร์นะครับ ก็หรือว่าเซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับเสียนะครับ ก็จะวัดที่เซ็นเซอร์น้ำแข็งเลยนะครับ ว่าได้ค่าเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็อยู่ประมาณ 1K ถึง 10K นะครับ อยู่แล้วแต่อุณหภูมินะครับ ที่ขณะที่เราวัดนะครับ ถ้าได้น้อยหรือนี้หรือว่ามากกว่านี้ อาจจะเสียได้นะครับ เพี้ยนได้นะครับ ลองหาตัวอื่นมาใส่ดูนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้วัดให้ดูนะครับ เซ็นเซอร์ตัวอื่นนะครับ นี่ครับ อันนี้เซ็นเซอร์ตัวเดิมนะครับ ผมถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่เซ็นเซอร์ตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ เอาที่ค่าใกล้เคียงกันครับไอสายตัวเซ็นเซอร์ตัวใหม่มันจะเป็นของฮิตาชินะครับ นี่ครับ ผมตัดออกแล้วก็จำไปเลย อันนี้คือสายของเดิมนะครับ ตัดออกแล้วจำแล้วก็ เสียบไว้แถวๆที่เดิมนะครับ แล้วก็ทำลองเปิดแอร์ดูครับ มันจะมืดนิดนึงครับ พอดีผมไม่ได้ มีไฟนะครับมีเปิดไฟนะครับต่อไฟในห้องลูกค้าเขาเสียนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ลองเปิดงานเปิดแอร์นะครับ แอร์ก็ทำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับที่มือนะครับจะเป็นน้ำเกาะเริ่มมีน้ำเกาะครับเนี่ยมันจะมีเหมือนน้ำเกาะนิดๆนะครับ แสดงว่าแอร์ทำงานนะครับ เย็นแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เน้นนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ14 ครั้งเวลาเราเปิดมา14 ครั้งนะครับ เปิดขึ้นปุ๊บแล้วก็ขึ้น14 ครั้งเลยกระพริบเลยนี่คือ เซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับที่ตัวข้างในนะครับเสียนะครับ ลองให้พี่ๆธนาก็ลองวัดดูครับเซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับ ก็เป็นแนวทางการเช็คนะครับการซ่อมนะครับการตรวจเช็คนะครับเบื้องต้นนะครับ สำหรับ พี่ช่างนะครับ ช่างใหม่ช่างเก่านะครับก็ลองดูแล้วก็ไป
เอานี่ใส่ไว้ใต้กับมัน
เช็คกันได้นะครับ คลิปนี้ก็
มันก็ถามพอได้ใจก่อน
ไม่มีอะไรมากครับมาเช็คให้ดูนะครับ
เออเอามาใส่แต่
ว่า14 ครั้งอ่ะมันขึ้นจากตัวไหนครับเดี๋ยว เราไปดูข้างนอกนะครับว่าคอมมันทำงานจริงหรือเปล่านะครับ
น่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ตัวข้างในนะ
นี่นะครับ พัดลมทำงานครับคอมทำงานนะครับ แต่ว่าไม่ได้จับ กระแสอะไรให้ดูนะครับก็ทำงานเย็นมาก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เยี่ยมครับผม เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรดีๆนะครับก็ผมจะมาลงให้อีกนะครับ ถ้าอาการเดิมๆผมก็ไม่ค่อยจะเอามาลงให้นะครับ